สวัสดีค่ะ ไม่ได้เจอกันนานหลายวันเลยนะคะ ก็ตอนนี้ออกพรรษาแล้วนะคะ ก็มีเทศกาลงานหลายๆที่เลยนะคะ ตอนนี้ก็ต้องบอกว่าออเดอร์นะคะ เยอะรัวๆเข้ามาเลยนะคะ ก็เลยอยากจะแนะนำสินค้าเพิ่มเติมเช่นเคยนะคะ หนิงก็ยังมีสินค้า gift shop นะหลายประการหลายหมู่หลายประเภทเลยนะคะ ให้ลูกค้าที่น่ารักทุกท่านนะคะ เลือกสรรนะคะ เพียงแค่วันนี้นะคะเข้าไปที่เพจนะคะ หนิงขายส่งกิ๊ฟช็อปตลาดสำเพ็งนะคะ แล้วก็ไปเลือกดูสินค้านะคะ แล้วก็จากนั้นก็กดเข้ากลุ่มนะคะ กดเข้ากลุ่มนะสินค้าที่ถูกอัปเดตจะอยู่ในกลุ่ม LINE นะคะ Open Chat เท่านั้นนะคะ เราจะเข้าไปดูได้ในกลุ่มนะคะ ก็จะมีในกลุ่มของไม่ว่าจะเป็นต่างหูแฟชั่นนะคะต่างหูแฟชั่นต่างๆนะคะ แล้วก็เป็นต่างหูหรือเป็นงานพวกงานคริสต์มาสก็เริ่มมีมาแล้วด้วยเช่นเดียวกันนะหรือจะเป็นพวกตัวหนีบต่างๆนะคะ ตัวหนีบผมยางรัดผมนะคะกิ๊บงับนะคะ อะไรต่างๆนะเรามีหมดเลยนะคะปิ่นปักผมยางรัดผมนะคะกระติกน้ำเยติเราก็มีนะคะ แก้วถุงเยติเราก็มีนะหรือจะเป็นกระเป๋าแฟชั่นต่างๆคาดผมตระกูลซาริโอต่างๆนะของใช้กระจุกกระจิกกระจอกกระแจกน่ารักน่ารักเรามีหมดเลยนะคะลูกค้าเข้าไปติดตามดูนะคะไม่ว่าจะเป็นยางรัดผมโดนัทหรือสินค้าต่างๆนะคะ ก็มีหมดเลยนะคะ ลองเข้าไปดูกันนะคะ ลองเข้าไปดูเข้าไปเลือกดูนะคะ ว่าสินค้าเราเนี่ยมีอะไรบ้างตรงใจลูกค้าไหมนะคะ มาดูเพิ่มเติมนะคะไม่เป็นว่าจะเป็นในเรื่องของเข็มกลัดนะคะ เข็มกลัดคนท้องต่างๆนะคะ ยางโดนัทต่างๆนะคะเนี่ยค่ะกำไลหินนะคะ อันนี้ก็เป็นสายห้อยโทรศัพท์นะคะ หลายท่านถามว่าเอ๊ะมันคืออะไรมันคือสายห้อยโทรศัพท์นะคะแล้วตรงนี้ก็จะเป็นพวกกำไลหินต่างๆ ตรงนี้ก็ต้องบอกว่าเป็นสินค้าที่ขายดีนะคะ แล้วก็กำลังมาแรงมากๆเลยนะจ๊ะ เนี่ยค่ะนี่ค่ะด้านนี้เลยจ้ะจะเป็นโบผีเสื้อนะคะกิ๊บหนีบผมต่างๆ ยางรัดผมคู่ที่ลูกค้าถามหา หรือจะเป็นยางรัดผมหางนะคะกิ๊บหนีบนะคะกิ๊บหนีบเงินหนีบทองมีห้อยตุ้งติ้งต่างหูแฟชั่นนะคะต่างหูคริสต์มาสต่างๆนะคะ มีหมดแล้วนะคะ สินค้ามารอหมดแล้วนะคะ ลูกค้าทุกท่านสามารถเลือกสรรได้เลยจ้ะนะคะ และหลังจากนั้นนะคะ ดูสินค้าแล้วถูกใจแล้วนะคะ ให้ลูกค้านะคะกดเข้ามาที่ไลน์ส่วนตัวซึ่งลิงก์จะอยู่ในกลุ่ม LINE Open Chat นั่นเองนะกดเข้ามาแล้วก็ส่งรูปภาพที่ดูแล้วถูกใจเข้ามาที่ไลน์ส่วนตัวของหนิงนะคะ สั่งวันนี้นะคะ หลายท่านบอกว่าอุ้ยตอบไลน์ช้าจังเลย บางทีออเดอร์เยอะมากไม่ต้องกังวลใจนะ เราตอบลูกค้าทุกคนอยู่แล้วนะคะ ส่งไว้ค่ะเดี๋ยวแม่ค้าไปสรุปบิลให้นะ สรุปบิลวันนี้โอนเงินวันนี้เคลียร์บิลวันนี้เรียบร้อยพรุ่งนี้นะคะ วันรุ่งขึ้นแม่ค้าส่งของให้ทุกคนนะคะ แล้วพบกันนะคะที่หนิงขายส่งกิ๊ฟช็อปตลาดสำเพ็งจ้า